ส่วนสถานการณ์ส่งออกของไทยก็มีการรายงานตัวเลขล่าสุดนะคะในเดือนธันวาคม 2566 ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 ค่ะ ส่งผลให้ภาพรวมการส่งออกของทั้งปี 2566 หดตัวน้อยกว่าที่หลายหน่วยงานคาดการณ์เอาไว้นะคะ ติดลบเพียง 1% เท่านั้นค่ะ โดยนายกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะมีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกไทยในเดือนธันวาคม 2566 พบว่ามีมูลค่ารวม 22,791 ล้านเหรียญสหรัฐขยายตัว 4.7% บวกต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 ทำให้มูลค่ารวมการส่งออกตลอดทั้งปี 2566 อยู่ที่ 284,561 ล้านเหรียญสหรัฐ หดตัวที่ 1% ถือว่าต่ำกว่าที่คาดการไว้ สามารถนำรายได้เข้าประเทศในรูปเงินบาทกว่า 9 ล้าน8แสนล้านบาท การส่งออกที่หดตัวค่ะเป็นไปตามสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรที่ในภาพรวมปี 2566 หดตัวที่ 1.7% แล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมที่หดตัว 1% มีเพียงสินค้าเกษตรที่บวก 0.2% โดยเฉพาะผลไม้สด ผักสดแช่แข็ง แช่เย็นแล้วก็แปรรูปที่ขยายตัวถึง 14.4% รวมทั้งข้าวค่ะขยายตัวถึง 13.7% ส่งออกข้าวได้ถึง 8 ล้าน7แสนตัน สินค้าส่งออก 10 อันดับแรกของปี 2566 ได้แก่รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบ เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบ อัญมณีและเครื่องประดับ ผลิตภัณฑ์ยาง น้ำมันสำเร็จรูป แผงวงจรไฟฟ้า เม็ดพลาสติก เครื่องจักรกล เคมีภัณฑ์ และเหล็ก เหล็กกล้า และผลิตภัณฑ์ ส่วนตลาดส่งออกสำคัญส่วนใหญ่ยังขยายตัวตามทิศทางประเทศคู่ค้าที่ทยอยปรับตัวดีขึ้นนะคะ แม้ว่าบางตลาดยังมีความไม่แน่นอน แล้วก็มีความเสี่ยงจากปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยตลาดส่งออก 10 อันดับแรกได้แก่สหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย มาเลเซีย เวียดนาม ฮ่องกง สิงคโปร์ อินเดีย และอินโดนีเซีย ส่วนแนวโน้มการส่งออกของปีนี้กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าหมายการทำงานไว้ที่ขยายตัว 1-2% ค่ะ มีมูลค่าเฉลี่ย 280,000 ถึง 290,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือนำรายได้เข้าประเทศประมาณ 10 ล้านล้านบาท ส่วนการนำเข้าในเดือนธันวาคม 2566 มีมูลค่า 21,818 ล้านเหรียญสหรัฐ หดตัว 3.1% ทำให้ภาพรวมการนำเข้าปี 2566 มีมูลค่ารวม 289,754 ล้านเหรียญสหรัฐ หดตัว 3.8% โดยตลอดทั้งปีนี้ไทยขาดดุลการค้าที่ 5,192 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ